SME ที่อยากจะขายเครื่องสำอางต้องทำอย่างไร กรณีที่คุณเป็นผู้ประกอบการที่ผลิตเครื่องสำอาง และอยากจะขออย.หรือขอเลขจดแจ้งเครื่องสำอางของคุณนะคะคุณมีขั้นตอนในการดำเนินการอย. 2 ขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนที่1นะคะ คุณจะต้องขอจดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องสำอางก่อนนะคะ และเมื่อสถานที่ของคุณได้รับอนุมัติเป็นสถานที่ผลิตเครื่องสำอางแล้ว คุณจึงจะสามารถจดทะเบียนเลขอย.หรือจดแจ้งเครื่องสำอางสินค้าของคุณได้ค่ะ เดี๋ยวพี่มนจะมาเล่าให้ฟังทีละขั้นนะคะ เอาขั้นที่ 1 ก่อน การจดทะเบียนสถานประกอบการผลิตเครื่องสำอาง สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องเตรียมอยู่ 2 อย่างค่ะ อย่างที่1นะคะ ก็เตรียมเรื่องของสถานที่นะคะสถานที่จะต้องมีทั้งสถานที่ผลิตเครื่องสำอาง และสถานที่เก็บรักษาเครื่องสำอาง คุณจะต้องเตรียมสถานที่ทั้งสถานที่ผลิตและสถานที่เก็บ ให้ถูกต้องสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของอย.ซึ่งสถานที่ผลิตและสถานที่เก็บรักษาเครื่องสำอาง จะอยู่ในที่ที่เดียวกัน หรืออยู่คนละที่ก็ได้นะคะ อันนี้ไม่มีปัญหาค่ะ หลังจากเราเตรียมสถานที่เสร็จแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไปก็คือการเตรียมเอกสารนะคะ ซึ่งเอกสารต้องการอะไรบ้าง คุณสามารถเข้าไปดูได้ในเว็บไซต์ของกลุ่มควบคุมเครื่องสำอาง เขาจะมี checklist ไว้อะค่ะว่าการจดทะเบียนสถานผลิตเครื่องสำอาง จะต้องมีเอกสารอะไรบ้าง คุณเตรียมตามเอกสารตาม checklist นั้นนะคะ และเมื่อสถานที่พร้อม เอกสารพร้อม ตอนนี้เรามายื่นอย.กันค่ะ แต่กลุ่มเครื่องคุมเครื่องสำอาง เขาจะให้ยื่นทางออนไลน์หรือทาง e-submission เพราะฉะนั้นเราจะต้องไปเปิดสิทธิ์ เพื่อขอใช้ระบบออนไลน์ของอย.ก่อนนะคะ ซึ่งการเปิดสิทธิ์ก็ไม่ยากเลยค่ะ เตรียมเอกสารนะคะตาม checklist แล้วก็ walk in เข้าไปเปิดสิทธิ์นะคะถ้าเป็นสถานประกอบการอยู่ในกรุงเทพ คุณก็ไปยื่นที่ตึกของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาที่กระทรวงสาธารณสุขนะคะ แต่ถ้าสถานประกอบการอยู่ที่ต่างจังหวัด คุณก็ไปยื่นที่สสจ.จังหวัดค่ะ และเมื่อทางอย.เปิดสิทธิ์ให้คุณในระบบแล้ว คราวนี้เราก็สามารถยื่นในระบบได้แล้วนะคะ ก็คือยื่นขอจดสถานประกอบการผลิตเครื่องสำอางนะคะ โดยการโหลดเอกสารทุกอย่างที่ในระบบเขาขอไว้นะคะ ยื่นให้หมดเลย เมื่อโหลดเสร็จปุ๊บก็ e-submit ไปนะคะอย.ก็จะใช้เวลาพิจารณาประมาณ 3-5 วันนะคะ เมื่อเอกสารต่างๆเรียบร้อยทางเจ้าหน้าที่พิจารณาว่าเอกสารทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์เรียบร้อยนะทางเจ้าหน้าที่ก็จะนัดตรวจสถานที่นะคะ และเมื่อถึงวันตรวจสถานที่ทางเจ้าหน้าที่ก็จะมาตรวจสถานที่จริงของคุณว่ามันสอดคล้องถูกต้องตามสิ่งที่เรา submit ไปไหมนะคะ เมื่อสถานที่ผ่านปุ๊บต่อไปเราก็จะสามารถจดแจ้งเลขอย.หรือจดแจ้งเครื่องสำอางของเราได้แล้วค่ะ ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ 2 ขั้นตอนค่ะ สาระดีๆเกี่ยวกับความรู้เรื่องอย.ติดตามพี่มนได้ในเพจพี่มนเล่าเรื่อง